สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการครับมื้อนี้พามาอัปเดตนะครับปลาอ้อยเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้ครับ
วันนี้มา
เฮาอยู่กับปลาอ้อยนะครับพัน
ขอนแก่นครับ
ธุ์ขอนแก่นนะครับมื้อนี้ครับ
พันธุ์ขอนแก่นอ้อยก็มีหลายพันธุ์อยู่ครับแต่ว่า
นะครับ
มันบ่ถือกับแปลงของผมนะครับ
ครับ
มัน ต้องใส่พันธุ์ขอนแก่นนี่ครับนี่ครับ
ครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับสำหรับสายพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์อ้อยนะครับพันธุ์ขอนแก่นนะครับที่เฮาได้ปลูกไปแล้วนะครับพี่น้องครับเฮาปลูกไปแล้วประมาณจักเดือน
ครับ ตัวนี้ประมาณ
นะครับ
7-8 เดือนนะครับ
ประมาณ
7-8 เดือน
7-8 เดือนนะครับผม
ใกล้ๆใกล้ๆจีทำพันธุ์แล้วครับ
โอ้นะครับต้นนั้นก็ได้ตัดแล้ว
ครับ
นะครับ
เบิ่งที่นี่
นี่ นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับอันนี้เป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นครับนี่พันธุ์ขอนแก่น
นะครับเฮาปลูกมาแล้วกับประมาณ7 เดือน
7-8 เดือนนี่แหละแต่ใกล้จะทำพันธุ์แล้วครับนี่ครับใกล้จะทำพันธุ์แล้วครับ
ครับ
สูงนี่ประมาณ4 เมตรกว่าแล้วครับความสูง
โอ้ครับความสูงก็ถือว่าสูง
นี่ 4 เมตรกว่าแล้วครับนี่ครับ
ครับ นะครับ
ความสูงก็ได้ครับ ว่าที่เขามาฉีดโฟที่อีกฉีดไม่ได้นะครับนี่
ครับ
ต้องใช้โดรนบินนี่ครับยังฉีดได้
ต้องใช้โดรนครับพี่น้องครับนะครับ
ครับ เพราะว่ามันสูงแล้วนี่ครับ
แม่ครับนี่ใบเพิ่นนะครับนี่แบบใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ใบอ้อยนี่แบบใหญ่หนาปึกเลยนะครับเพราะว่าเฮาใส่ผลิตภัณฑ์4treeนะครับในการดูแลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ครับ ครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกนะครับตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลมาจากนะครับการ ใช้นะครับฮอร์โมนทางใบนะครับเร่งการเจริญเติบโตของต้นอ้อยนะครับนี่นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกอ้อยนะครับที่ผู้เฮ็ดเกษตรอยู่นะครับที่ปลูกอ้อยเนาะ
ครับ
นะครับผู้ใดที่นะครับอยาก หูเคล็ดลับนะครับในการที่ปลูกอ้อยจังไดนะครับให้มีความเจริญเติบโตเนาะ
ครับ
นะครับให้มีความเจริญเติบโตนะครับและก็เฮ็ดให้อ้อยของเฮานี่มีค่าน้ำตาลสูง
ครับ
นะครับมีค่าน้ำตาลสูงมีค่า CCS นะครับสูงนะครับ กะนะครับผมเฮาก็ใส่4treeเนาะนะครับ
ครับนี่ครับโฟทีซอง นะครับร่วมกับโฟที booster นะครับ
ครับนี่
สีหมดได้ไงหมองหันนะครับโฟที
ครับ
booster นะครับนี่ครับ
ใช้คู่กันนะครับนี่นะครับ
ครับใช้คู่กันนะครับ
นะครับก็จะมีตัวนะครับสารนะครับต่างๆนะฮะที่ช่วยในส่วนของการดูแลต้นอ้อยนะครับให้เจริญเติบโตนะครับเร่งการเจริญเติบโตของต้นอ้อยเนาะ
ครับ
นะครับและก็ป้องกันในพวก แมลงก่อกวนนะครับต่างๆนะครับสำหรับ การที่เฮาใส่นะครับ booster กับ4treeนี่เนาะ
ครับโฟที
นะครับ
booster โฟทีร่วมกับโฟที booster นะครับสีหมดได้ไงหมองหันนะครับ
ครับเดี๋ยววิธีการใส่เฮาใส่จังไดแน่นะครับสำหรับใส่4treeในครั้งแรกอัตราส่วนผสมนี่แบบใดเนี่ยครับนี่ครับ
ครับ บอ ครั้งแรกเขาก็ใส่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับ
ครับ
1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
ครับ
1ช้อนนะครับนี่
อ๋อ
ช้อนน้อยๆนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20
นี่
ลิตรนะครับนี่
นะครับ
แต่ว่าถ้าอ้อยใหญ่แบบนี้นะครับนี่ เขาก็ต้องใส่2ช้อนนะครับนี่ครับ
ครับเพิ่มช็อตเข้ามาอีกนะครับ
นี่ ครับ 2ช้อนนะครับนี่
ครับนี่ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับ
นี่ครับ
นี่หรือจะ
2 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่
ครับ หรือจะร่วมกับ
booster
4T booster นะครับนี่ครับ
นะครับ
ซีดมาได้เงี้ยเหมือนกันนะครับ
นี่โอ้ไง
ขวดนี้ก็ 250 ml นะครับนี่ครับ
250นะครับผม
อ้อยมีแต่อ้อยลำใหญ่นะครับนี่ครับ
ml นี่นะครับ
นี่ครับ
เข้าสิตัดอีกช่วงประมาณเดือนไหนครับนี่ครับ
เฮานี่เฮาก็จะกำลังอยู่ในการเตรียมพันธุ์นะครับมันก็จะเริ่มปลูกกับประมาณ เดือน ปลายเดือนตุลาไปนะครับปลายเดือนตุลาพฤศจิกานะครับนี่ก็เริ่มเตรียมดินแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มเตรียมดินแล้วครับ
โอ้ โห
เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งการเตรียมดินเพื่อการจะปลูกในฤดูกาลต่อไปนะครับ
ครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นในช่วงที่เร่งเนาะ
ครับ
เร่งการเจริญเติบโตนะครับพี่น้องครับ
ครับเรื่องการเจริญเติบโตนี่ครับ
แล้วก็เราจะไปตัดอีกช่วงหนึงก็คือเป็นช่วงเดือน ใดครับ
บอไอ้ตัดพันธุ์นี่ก็อยู่ที่เดือนปลายเดือนตุลานะครับ
โอ้ไปเดือนตุลานี่
ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับถ้าหลังธันวาประมาณปลายเดือนธันวานะครับหรือว่าปีใหม่นี่ครับ เริ่มตัดเข้าโรงงานแล้วครับนะครับ
โอ้เริ่มขายเขาให้โรงงานแล้ว
ครับคือเรายุติการปลูกนะครับคือเราต้องตัดอ้อยเข้าโรงงานแล้วครับ
นะครับ ครับ
นี่ครับถ้าเขาคืนปลูกไปเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยครับมันแห้งนะครับมันแล้งนะครับปลูกไปก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นฤดูกาลที่เราตัดเข้าโรงงานนะครับคือโรงงานเขาเปิดรับซื้ออ้อยนะครับ
ครับ ครับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับในการ ใช้ 4T นะครับร่วมกับ booster นะครับในการดูแลต้นอ้อยของเฮาเนาะ
ครับ
นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกอ้อยอยู่นะครับที่อยากจะได้ 4T นะครับกับ booster ไปใส่กะนะครับตอนนี้เฮาก็มีโปรโมชั่นเนาะนะครับ
ครับ
1ซองนะครับเพียง600บาทนะครับ1ซองเพียง600บาทนะครับ3ซองเพียง 1,000 นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับ1กล่องเนี่ยนะครับ10ซองนะฮะเพียง 4,500 บาทนะครับแถมฟรีเสื้อนะครับ1ตัวนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนจิตสนใจนะโทรเข้ามาได้เลยเนาะนะครับผมหรือว่าสามารถติดตามได้ทางGP Channel นะครับหรือว่าโทรเข้ามา 097-025-0279 นะครับหรือว่าจะเป็นทางเบอร์คุณพ่อวัฒนานะครับ
ครับ 098-626-9116 นะครับ
ครับผมอันนั้นก็เป็นอีกช่องหนึ่ง YouTube นะฮะคุณพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะฮะสามารถที่จะโทรสั่งซื้อได้นะครับสำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจเนาะ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับเอาไว้พบพ้อกันนะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ